สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2564 นะครับ แน่นอนครับ เป็นวันที่ หลายคนนั้น จะใช้แสดง นะครับเป็นการย้อนรำลึก 89 ปีอภิวัตสยาม นอกสภานั้นมีหลายกลุ่มหลายก้อน ก็นัดหมายรวมตัวกัน เป็นแม่น้ำหลายสาย ไหลรวมกันเพื่อที่จะขับไล่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นให้ออกจากตำแหน่ง ส่วนในสภาก็มีการอภิปราย เรื่องของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ กันอย่างสนุกสนานเมามันมาตั้งแต่วันที่ 23 ต่อเนื่อง 24 13 ร่างท้ายที่สุดเนี่ยคุณผู้ชม ก็ผ่านวาระแรกเพียงร่างเดียว นะครับของพรรคประชาธิปัตย์ส่วนร่างของ พรรคอื่นๆนะฮะพรรคร่วมรัฐบาลพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เสนอกันเข้ามาเป็นอันว่าตกเรียบ ความเคลื่อนไหวของบรรดากลุ่มม็อบเนี่ยนะฮะที่พยายามปลุกกันมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าในส่วนของนายจตุพรพรหมพันธ์ นะครับ ซึ่งใช้ชื่อว่ากลุ่มไทยไม่ทน รวมตัวกันบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศเพื่อที่จะเดินขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาล ขับไล่นายกรัฐมนตรี นายจตุพรเนี่ยนะฮะ ก็ ไปรวมตัวกันแต่ประมาณสักตอนทุ่มครึ่งนี่คุณผู้ชม ปรากฏว่า ก็ สุดท้าย ประกาศเลิกนะฮะ ประกาศเลิกยุติการชุมนุม นะครับยุติการชุมนุมโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติบอกว่าการที่ได้เดินมาถึงจุดนี้และเรากำลังต่อสู้กับพวก กินชาติพวกคนเคยปราบมือ กับพวกนี้มาก่อนนะฮะย่อมรู้ดีว่าใครมีการวางแผนอย่างไร บอกว่าตัวเองเนี่ยได้โทรศัพท์หารือกับทนายนกเขาซึ่งอยู่ในทัพหน้า นะครับ แม้ในอดีตเคยเห็นต่างกันแต่บัดนี้ต้องการให้พลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีก็เลยมาสู้ด้วยกัน นายจตุพรก็บอกว่า พวกเราต้องการชัยชนะไม่ต้องการความสะใจในการต่อสู้ทัพหน้าเห็นวิชามารของรัฐบาลชุดนี้จึงได้ยุติและนัดใหม่ในวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายน บอกว่าวันนี้เรามาจำนวนมากในระดับหนึ่งแต่ไม่มากพอที่จะทำแผนฟ้าทลายโจรจัดการระบอบพลเอกประยุทธ์เรามองเห็นว่าพลเอกประยุทธ์คือภัยคุกคามที่แท้จริงของประชาชนและก็ประเทศไทย นะครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีคนที่กำลังเตรียมสร้างสถานการณ์เพื่อตัดไฟแต่ต้นลม ก็เลยบอกว่าพัก1วันนะฮะแล้วก็จะนัดใหม่วันเสาร์ที่ 26 มิถุนายนเวลา 4 โมงเย็น ก็บอกว่าให้ไปพบกันที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศขอให้มากันมากเหมือนเดิม และก็มากกว่าเดิม พอที่จะล้มพลเอกประยุทธ์ได้ บอกว่าวันนี้เราไม่ได้ถอยแต่เราไม่ได้อยากให้คนโง่มาสร้างสถานการณ์ เราต้องใช้สมองสู้เราจะมาใหม่และมากันจนกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะลงจากตำแหน่งนี่คือสิ่งที่นายจตุพรนั้นประกาศนะครับคือกลุ่มไทยไม่ทนประกาศก็คือบอกว่าเอาละ นะฮะ คนมันมาแค่นี้ล้มไม่ได้หรอกแล้วมีคนที่จะสร้างสถานการณ์ เอาง่ายๆเนี่ยคุณผู้ชมครับกลุ่มของนายจตุพรเนี่ย คนมาน้อยฮะ คนมาร่วมกิจกรรมน้อย เช่นเดียวกับ กลุ่มประชาชนคนไทยที่นำโดยนายนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขา ก็เคลื่อนไหวขับไล่พลเอกประยุทธ์เช่นเดียวกันเนี่ยนะฮะ ก็บอกว่า พอถึงตอน 2 ทุ่มเนี่ยทนายนกเขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว บอกว่าประชาชนต้องหารือกันอย่างจริงจัง ไม่มีทางสู้อำนาจรัฐได้เลยทางกลุ่มประชาชนคนไทยจึงจะขอกลับไปทบทวนเทคนิคและวิธีการประสานงานเพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มได้ใช้สิทธิและเสรีภาพได้ ดังนั้นเนี่ยในเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่กลุ่มประชาชนคนไทยจะทำหนังสือเพื่อยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐให้สำเร็จและโดยเร็ว และก็บอกว่า 26 มิถุนาเนี่ยจะกลับมาที่นี่อีกครั้งเวลา 15 นาฬิกาจะให้ตำรวจเลือกรับใช้ รัฐบาลไม่ได้การรวมตัวของประชาชนต้องเกิดขึ้นจริงและใช้สันติวิธีไม่ว่าจะฝ่ายใดหรือจุดใดวันนี้ขออนุญาตกลับไปหารือว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อ สรุปง่ายๆครับคุณผู้ชมครับ ทั้งกลุ่มของนายจตุพรและกลุ่มของทนายนกเขาเลิกฮะ เลิกแล้วบอกนัดกันใหม่ 26 มิถุนาก็คือวันเสาร์เลิกเพราะอะไร คุณผู้ชมก็เห็นภาพผ่านสื่อต่างๆแล้วนะฮะทั้งสองกลุ่ม คนที่ไปร่วมม็อบเขา work from home ฮะ สถานการณ์แบบนี้สถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาดอย่างหนักวันหนึ่งมีผู้ติดเชื้อ 3-4 พันคน ประชาชนเขารู้ว่าเขาต้อง work from home มีแต่แกนนำม็อบนั่นแหละครับ กระสัน ไม่รู้ว่าเวลานี้เนี่ยประเทศไทยนั้นกำลังเจอวิกฤตของโควิด -19 เรียกคนออกมาชุมนุม ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือว่าเวลานี้ประชาชนนั้นเขาห่วงชีวิตของเขา มากกว่า ที่จะมาเป็นไม้ค้ำยันให้แกนนำม็อบเหล่านี้ ก็เลยทำให้การปลุกม็อบเนี่ยนะฮะในวันที่ 24 มิถุนายน 2564 นั้น ปลุกไม่ขึ้นฮะ ฝันค้าง ไม่ว่านายจตุพรไม่ว่านายนิติธร ก็ฝันค้างตามๆกันไป ฝันค้างที่ว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะย้ำกันว่าประชาชนเขา work from home เขาไม่ออกมาร่วมม็อบด้วย ออกมาไม่ออกมาแต่น้อยนิดฮะ น้อยนิดกระจิตริดเหลือเกิน นะครับ ดังนั้น ประชาชนเขารู้เขาเห็นอยู่ว่าเวลานี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผมไม่ได้พูดถึงรัฐบาลนะพูดถึงพลเอกประยุทธ์เพราะว่ารัฐบาลนั้นมีหลายพรรคการเมืองมีหลายกลุ่มหลายก้อนคนทำดีก็มีคนทำไม่ดีก็มี แต่พลเอกประยุทธ์นั้นเราก็จะเห็นว่าทุ่มเทเพื่อการทำงานแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยมาโดยตลอดในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิดแบบนี้ก็เห็นชัด แม้แต่เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญต้องหักพรรคที่เสนอตัวเองเป็นนายกก็ต้องหัก จากกรณีพรรคพลังประชารัฐเสนอให้แก้รัฐธรรมนูญมาตรา 144 และมาตรา 185 ซึ่งจะนำพาไปสู่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันงบประมาณของแผ่นดินได้ พลเอกประยุทธ์ก็บอกแล้วไม่เอาด้วย และท้ายที่สุดเนี่ยนะครับในสภาก็ต้องคว่ำร่างนี้กันลงไปตั้งแต่วาระแรก เพราะไม่มีใครเอาด้วย เห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าคนที่คิดเพื่อประโยชน์เพื่อบ้านเพื่อเมือง ก็จะเห็นได้ชัดว่า อะไรก็มาทัดทานไม่ได้ เอาสิ่งที่ถูกต้องเป็นหลักเป็นแกน ไม่ได้เอาสิ่งที่ถูกใจเป็นหลักเป็นแกน เป็นเรื่องที่ เห็นกันชัดเจน นะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าม็อบ 24 มิถุนา ฝันค้าง ฝันค้างเพราะประชาชน work from home ไม่มาร่วมม็อบด้วย รู้อะไรควรอะไรไม่ควรในสถานการณ์ที่ประเทศนั้นกำลังวิกฤตแบบนี้ก็ฝากถึงบรรดาแกนนำม็อบคิดดีๆคิดใหม่แล้วกันนะครับ ประชาชนเขารู้ว่าพฤติกรรมที่กำลังเกิดขึ้นนั้น มันคืออะไร ประชาชนคนไทยในปัจจุบันนี้ ไม่ได้โง่เขลาเบาปัญญา ทุกคนฉลาดล้ำ นะครับทุกคนได้รับข่าวสารที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจะทำอะไร นึกถึงบ้านนึกถึงเมือง แล้ว มันจะสำเร็จแต่ถ้านึกถึงเพื่อประโยชน์ตัวเอง เป็นหลักเป็นใหญ่โอกาสสำเร็จนั้นก็มีน้อยครับ